รถไฟฟ้าน่าคบในงบไม่ถึงหมื่น วันนี้พอลลี่มาอยู่ที่ลานสบายรถไฟฟ้าสาขามหาชัยค่ะ อยู่บนถนนพระรามสองขาลงใต้ก่อนถึงปอโตชิโนที่นี่มีรถไฟฟ้าให้เลือกมากมาย ทั้งรถไฟฟ้าสองล้อ รถไฟฟ้าสามล้อ และรถไฟฟ้าสามล้อทรงตุ๊กๆ นอกจากจะมีให้ลองขับลองขี่แล้วนะ ที่นี่เขายังมีศูนย์ซ่อมบำรุงด้วย แถมยังรับประกัน หนึ่งถึงสาม ปี ทั้งประหยัดลดการปล่อยก๊าซ ลดมลภาวะทางเสียง แถมชาร์จไฟได้ที่บ้าน เขาบอกว่าชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกล สามสิบ กิโล แต่เสียค่าไฟแค่ สี่ บาท ไม่ว่าจะขับไปรับลูกที่โรงเรียน ไปจ่ายตลาด หรือจะขับเล่นกินลมชมวิว ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมัน อย่างวันนี้พอลลี่ก็พาคุณพ่อมาลองรถด้วย เพื่อคุณพ่อจะถูกใจซื้อให้สักคันหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆสนใจลองเข้ามาทดลองขับฟรี ได้ที่สาขาใกล้บ้านกว่า สี่สิบเอ็ด สาขาทั่วประเทศ หรือจะสั่งทางออนไลน์มีบริการส่งถึงบ้านเลยนะ สบายรถไฟฟ้าทางเลือกของคนรักสบาย